สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage ครับวันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับไปชมครับ จอตัวใหม่นะครับ จอตรงรุ่นครับในรถเบนซ์นะครับ ซี สามร้อย BlueTEC ครับ นะครับต้องบอกว่ามันเจ๋งมากๆครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันในรถครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถ Benz ซี สามร้อย ตัวล่าสุดครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ารถคันนี้ นะครับ มีความแตกต่างครับคือดูจอครับ จอใหญ่มากครับจอตัวนี้ถึงสิบนิ้วครึ่งครับเป็นจอตรงรุ่นนะครับของ รถเบนซ์รุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ เข้ารูปทรงสวยงามครับที่สำคัญคือเป็นจอ เอช ดี ครับ นะครับ นอกจากใหญ่ขึ้นแล้วครับดูนะครับระบบ Operation เนี่ยทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูครับ เห็นไหมครับ ระบบ Operation ทั้งหลายนะครับ ทุกอย่างในระบบทุกอย่างยังมีอยู่เหมือนเดิม นะครับ นะครับแต่รถคันนี้ครับก็จอตัวนี้ครับเป็นจอตรงรุ่นครับตัวล่าสุดครับที่เปลี่ยนแล้วไม่กระทบระบบเดิมเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกอย่างได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยผมกดปุ่มนี้ครับ กดปุ่มนี้นะครับ ดูนะครับ ระบบจะเข้ามาเป็น Android ครับซึ่ง Android ตัวนี้ก็จะมีระบบหลายอย่างครับแต่ว่าเรามาดูที่แอป Android ครับกดทัชสกรีนเข้าไปครับ ไวมากครับเห็นไหมครับลื่นไหลแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นภาษาไทย นะครับ เราก็มาดู option แรกก่อนเลยครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ ดูครับ เอ็ม เอ็กซ์ Player ก็คือเป็นการเล่นไฟล์หนังทุกชนิดครับจาก ยู เอส บี หรือ Hard Disk ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ รวดเร็วครับ ว่องไว นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มลดเสียงได้เลยครับใช้นิ้วเพิ่มลดก็ได้ครับ ปิดเสียงก็ได้ครับเห็นไหมครับ ดูเรื่องต่อไปได้เลยครับ ก็เป็นการดูไฟล์หนังทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ ทุกอย่างครับดูได้หมดครับ เห็นไหมครับแล้วที่สำคัญครับดูครับ จอใหญ่อลังการมากภาพชัดเลยครับ นะครับจาก เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับมาดูครับ ผมย้อนออกไปครับ ปุ่มนี้ครับ ไปที่ Home ครับมาดูครับ JOOX ครับ JOOX ก็คือการฟังเพลงออนไลน์ครับนะครับเราไม่ต้องมีแผ่นอีกต่อไปครับแล้วที่สำคัญดูครับ เป็นการฟังเพลงนะครับที่ ไฟล์เพลงมาแบบ resolution ที่สูงมากครับ นะครับเสียงดีมากเลยครับ ลองดูครับ อ่าผมก็สามารถเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ ดูครับ ให้เสียงดังขึ้นได้ ลดเสียงได้ที่สำคัญคือเรียกเลือกเพลงได้ด้วยครับจากพวงมาลัยครับ นะครับ นี่คือ JOOX ครับ จาก JOOX แล้วครับเรามาดูต่อครับ นะครับ ตัวนี้ครับ YouTube ครับ คือการดูหนังครับ จากเอ่อ YouTube คือเป็นรายการที่ท่านจะไม่พลาดรายการโปรดเลยครับนะครับ ผมก็ชอบดูรายการเอ่อ The Masked Singer นะครับ แต่ว่าเรามาดูครับว่าเราสามารถ search ได้ด้วยการหาด้วยเสียงครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์อีกต่อไป ดูครับ The Masked Singer เห็นไหมครับ มาเลยครับ The Masked Singer ครับนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ความไวของอินเทอร์เน็ตของเราแล้วครับนะครับนี่ครับก็คือ The Masked Singer ครับนะครับแล้วก็เล่นได้ครับ
ง่ายสักพักเมคอัพก็หลุดกันแดดก็หลุด
นี่ครับ
ใหม่ Biore ยู วี กันแดดซับมัน ปกป้องสูงทนนาน
ก็ช่วงแรกก็จะมี
หน้าไม่มัน
โฆษณาก่อนนิดนึงครับ
เมคอัพสวยไม่หลุด
ตามปกตินะครับ โอเค เรา
ทนสุดๆ สู้แดด
เรา พูดง่ายว่าเราจาก The Masked Singer เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อเลยครับ จะไม่เสียเวลาครับ อันนี้ขึ้นอยู่ความไวอินเทอร์เน็ตนะครับนะครับ มาดูนี่ครับมีลูกเล่นให้เยอะดูเยอะมากครับ เรามาดูครับ GoogleMap ครับ เป็นแอปที่ผมชอบมาก เพราะว่าเราจะใช้ในการเดินทางนะครับ ไม่พลาดในการเดินทางดูรถติดหรือว่าการนำทางทั้งหลายได้เลยนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เราหาได้ด้วยเสียงเหมือนกันครับ M Quartier เห็นไหมครับ มาเลยครับที่เราต้องการนะครับ เราแค่นำทางไปครับ M Quartier เราก็จะรู้ได้ว่ารถติดแค่ไหน ใช้เวลาเดินทางไปแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ สามสิบเจ็ดนาทีครับ
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
รถติดมากครับ ช่วงนี้นะครับ สีแดงเลยครับ นี่คือความเจ๋งของ GoogleMap ครับนะจาก GoogleMap แล้วเรานำทางอยู่เลยครับ เราก็สามารถไปดูอีกลูกเล่นอีกตัวครับของคันนี้ครับ อันนี้ครับ ผมชอบมากอีกเหมือนกันครับ ระบบ โอ บี ดี ครับนะครับ ดูครับ เราสามารถที่จะดูเกวัดต่างๆ ได้ไม่ว่าความร้อนอัตราเร่งทั้งหลายเห็นไหมผมเร่งเครื่องครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเลยครับนะครับ แล้วยังได้อีกแบบครับ เป็นแบบ racing ก็ได้ครับ นี่ครับ แบบ racing ครับ ดูครับเหมือนรถแข่งเลยครับ เห็นไหมครับ เร่งเครื่องได้ครับ ดูครับว่าหน้าจอท่านทำได้อย่างนี้แล้วมันจะสุดยอดขนาดไหนครับ นี่คือลูกเล่นครับของตัวนี้ครับนะครับ จาก โอ บี ดี แล้วนะครับ รถคันนี้ก็ยังดูทีวีได้ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับ นี่ครับทีวีครับ
มาตรา สี่สิบสี่ ก็ต้องทำค่ะ
เห็นไหมครับภาพคมชัดเลยครับเห็นไหมครับ
เรื่องการซื้อขายตำแหน่งระดับสารวัตรสองระดับก็ผมก็รับเรื่องร้องเรียนมาบ่อยครั้งนั่นแหละผมก็
จอใหญ่ครับขนาดสิบนิ้วครึ่งแล้วเราก็ยังสามารถดูทีวีได้
เอาละครั้งนี้ก็จะได้จับมันให้ตายกันสักที
ในรถยนต์เลยครับ ได้ครบหมดครับความบันเทิงทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับดู YouTube GoogleMap นะครับ นะเพียงแค่ปลายนิ้วครับแล้วจอของท่านก็จะชัดขึ้นสัมผัสได้ด้วยครับเนี่ย นะครับ ต้องบอกได้ว่าจอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่จริงๆครับแล้วก็มีที่ติดมีติดได้ที่มิลาดครับที่นี่ครับจอ สิบ นิ้วตัวล่าสุดสำหรับรถเบนซ์ครับ C-Class นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ โอเคครับวันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ